สวัสดีค่ะ สาริสาออโต้คาร์ค่ะ รถยนต์เปรียบเสมือนปัจจัยที่ 5 ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันของเรานะคะ เนื่องจากการคมนาคมในประเทศของเรานั้นยังไม่มีประสิทธิภาพที่ดีพอทำให้หลาย ๆ ท่านตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือหลายคนตัดสินใจซื้อรถยนต์เพียงเพราะความต้องการของตนเองและประโยชน์ใช้งานเป็นหลัก โดยไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนและสิ่งที่ต้องเสียไปทำให้เกิดภาระหนี้สินและผลร้ายต่อตัวท่านและครอบครัวตามมาค่ะ วันนี้สาริสาออโต้คาร์มี 5 ข้อคิดก่อนตัดสินใจเลือกซื้อรถยนต์มาฝากค่ะ ข้อแรกค่ะ เรื่องของราคาและภาระหนี้สิน ท่านต้องการซื้อรถด้วยราคาเงินสด ราคารถก็ไม่ควรเกิน 20% ของมูลค่าทรัพย์สินที่ท่านมีค่ะ เช่น ถ้าท่านต้องการซื้อรถในราคา 600,000 บาท มูลค่าทรัพย์สินโดยรวมของท่านแล้ว ก็ควรมีมากกว่า 3 ล้านบาทเป็นต้นค่ะ ต้องการซื้อรถด้วยเงินผ่อน ราคาค่างวดต่อเดือนก็ไม่ควรเกิน 30% ของรายได้ต่อเดือนค่ะ เช่น ถ้าท่านเงินเดือน 25,000 บาท ราคาค่างวดต่อเดือนก็ไม่ควรเกิน 7,500 บาทต่อเดือนค่ะ ในทางกลับกัน ถ้าท่านต้องการทราบว่าราคารถที่เหมาะสมที่ท่านควรซื้อได้ราคาเท่าไหร่ เรามีวิธีคิดมาฝากค่ะ ราคารถที่เหมาะสมเท่ากับเงินผ่อนต่อเดือนคูณจำนวนเดือนที่ผ่อนหารด้วย 1 บวกดอกเบี้ยคูณเปอร์เซ็นต์ของยอดกู้ เช่น ถ้าเราผ่อนเดือนละไม่เกิน 7,500 บาท และจะผ่อน 6 ปี ดอกเบี้ยกู้รถอยู่ที่ 3.5% ต่อปี และจะกู้ 90% ของราคารถ ราคารถที่เหมาะสมไม่ควรเกิน 579,710 บาท หรือประมาณ 580,000 บาทนั่นเองค่ะ เพราะในความเป็นจริงแล้วเมื่อเรามีรถเราก็มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าพรบประกันรถยนต์ ค่าภาษีรายปี ค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุงเปลี่ยนยาง และอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ในเรื่องของการเดินทาง เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการมีรถและไม่มีรถว่ามีความสะดวกสบายเพิ่มขึ้น ใช้เวลาในการเดินทางเพิ่มขึ้นต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ประโยชน์ในการทำงานและการสร้างรายได้ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เรื่องของขนาดครอบครัว ข้อ 5 ความชอบและแรงจูงใจส่วนตัวค่ะ ข้อนี้อาจจะไม่ใช่เหตุผลเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆว่าเราอยากได้รถยี่ห้อไหนรุ่นอะไรเพราะความชอบส่วนตัวสำหรับบางคนการมีรถเป็นเป้าหมายการเงิน อาจจะเป็นเรื่องความต้องการมากกว่าความจำเป็น ในแง่ดีมันก็อาจจะช่วยทำให้เกิดความฝัน ที่ทำให้เราเกิดแรงผลักดันในการทำงาน เปลี่ยนแปลงชีวิต หรือพัฒนาตัวเองมากขึ้นก็เป็นได้ แต่ก็ควรใช้จุดนี้ให้ถูกทางไม่ลุ่มหลงจนหน้ามืด โดยดูจากเหตุผลการเงินควบคู่กันไปด้วยค่ะ ไม่ว่าการตัดสินใจซื้อรถจะมีปัจจัยมากน้อยแค่ไหน ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของภาระหนี้สินและค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าปัจจุบันเรายังไม่มีศักยภาพพอ และดึงดันที่จะซื้อรถ ปัญหาการเงินจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสาริสาออโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ